สวัสดีครับท่านผู้ชมพ้กงผมอาจารย์แป้หรวลาทางช่องเลขเด่นในวันจากอาจารย์โหรลาเราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีทุกกันสามช่วงเวลาช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุนโโ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาจะมีด้วยกัน6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข6 หมายเลขสามหมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งและหมายเลขเจ็ดเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำะทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปลงกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่คู่แรกหกสามหกสองและหกเจ็ดเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของคุณยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลาสามตวันดยี่สิบสองนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกาจะมีด้วยกันหกหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขหนึ่งหมายเลขแปดหมายเลขเก้า หมายเลขสองหมายเลขสี่และหมายเลขศูนย์เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่คู่แรกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าและหนึ่งสองเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันและเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาจะมีด้วยการ5หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข9หมายเลข1หมายเลข8หมายเลข3และหมายเลข5 เป็น5าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาท่านสามารถนําทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่คู่แรกเก้าหนึ่งและเก้าสาม เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการจอดตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วยแล้วทางผมอาจารย์แป้หัวลาได้เปิดสอนวิชาเลขเด่นรายวันโดยท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลือกอชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิาลาหัลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับและท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลฟ์ฟรีไม่มีค่าใช้ใจ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ